นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเผื่อ นะ แชร์ไปให้คนที่ยังไม่ได้เห็นไลฟ์สดนี้นะครับให้เขาได้เห็นได้เข้ามาดูนะครับเนาะ คุณรัชนีนะครับสวัสดีคุณเตือนใจ อ่าคุณมณีด้วยครับผม คุณเพนนะครับ ขอมาจากขอมา จวดจวดพี่น้องจวดจวด การเดินทางของฉันนะครับคุณถาวรคุณขวัญเมือง คุณแม่หญิงนิ่งนะครับอ๋อคุณแม่หญิงหนิงนะครับสวัสดีครับ อ่านซื้อก็พิษพิษตึกเถือกนะ <laughs> อ่านซื้อพิษพิษตึกเถือกอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <coughs> สวัสดีคุณย่าเปียกครับ อ่าเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนผมได้ทำการเปิดซองไปนะครับเมื่อคืนนี่เปิดซอง ดึกนะครับบอกเลยว่าดึกนะบางท่านก็หลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบางคนก็ฝัน <laughs> บางคนก็รับฝันฮอดเลขแล้วได้เลขแล้วนะครับได้เลขเพิ่ม นะแต่เมื่อคืนนี้นะครับกว่า กว่าผมจะได้มาไลฟ์สดเนาะกว่าจะได้เปิดซองก็ ประมาณสามทุ่มสามทุ่มสิบนาทีนะปกติผมบอกนะปกติเมื่อคืนผมก็แจ้งไปผมจะไลฟ์สดประมาณสามทุ่มไม่เกินสามทุ่มใช่ไหมก็ เลทไปสิบนาทีนะครับนะก็มีคนถ่าหลายอยู่ นะครับ มีคนถ่าหลายอยู่อ่ะขอให้อาจารย์ได้มีความสุขโชคดีนะครับเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีหกสี่หกห้าสาธุสาธุครับผมนะเช่นเดียวกันนะครับคำไหนเนาะนะคำอวยพรใดๆนะครับที่พ่อแม่พี่น้องอวยพรมากนะครับรับไว้ด้วยใจนะครับแล้วก็ ขอแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ขอให้รับพรไปน้ำกัน สุขุสุขคนเลยนะครับ นะ อ่าพันหนึ่งร้อย ห้าสิบคนนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับนะแชร์ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ มันน่าจะไม่ดังนะนะครับมันน่าจะไม่ดังผมก็เลยเก็บไว้ท้ายๆน่าจะได้ โอเคนะครับต่อไปเลขหมัดเดียวหมัดเดียวงวดก่อนมีใครจำได้ไหม หมัดเดียวงวดก่อนมีใครจำได้ไหมครับ นะ แตกเด้งวดก่อนนี่แตกนะครับ อ่ะ แนวทางหมัดเดียวนะครับ <coughs> แนวทางหมัดเดียวจ้ะหมัดเดียว สักครู่นะครับผม <coughs> หมัดเดียวนะครับแนวทางหมัดเดียว แนวทางหมัดเดียวงวดนี้นะครับ ตามนี้เลย หกเก้าเก้าหกครับ หกเก้าเก้าหกจากแนวทางหมัดเดียวงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ ถ้าใครจำได้นะถ้าใครจำได้นะครับงวดที่แล้วหมัดเดียวสามห้าห้าสามแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามห้าห้าสาม ส่วนต่อมานะครับนะงวดที่แล้วก็แตกไปนะครับสามแปดแปดสามนะครับอยู่มุมนี้เลยนะครับ นะเน้นให้เน้นเน้นให้ตรงนี้กับตรงนี้นะ สำหรับสามคู่นี้ใครชอบเอาไปเล่นได้อันนี้ เลขตัวเปิด ส่วนตัวนี้เลขระวังอันนี้ก่อนอั้นนะครับ อันนี้ก่อนอั้นนะส่วนตัวนี้เลขตัวเจาะ อันนี้เลขหมัดเดียว นะครับหมัดเดียวเน้นๆงวดที่แล้วก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเลขสามตัวจ้ะต่อไปเลขสามตัว ต่อไปเลขสามตัวนะครับอ่ะวันนี้ผมมาสรุปให้นะก่อนหน้านี้ผมก็ปล่อยไปเยอะแล้ว <laughs> มักเสียงบอกอาจารย์นะครับแมนบอ <coughs> ก่อนหน้านี้ผมปล่อยไปโดนแล้วนะครับ เนี่ยเจ็ดสามเก้าพี่น้องนะครับ เจ็ดสามเก้านะครับเจ็ดสามเก้า ปล่อยไปก่อนหน้านี้หลายมืออยู่ นะปิดบลับครับผมมันก็ใกล้ฮอดมือแล้วเนาะ <laughs> มันใกล้ฮอดมือแล้วครับนะเพียงแต่ผมมาสรุปให้นะมาสรุปให้ก่อนที่เราจะไปรับสายด่วนแค่นั้น โอเค นับหนึ่งถึงห้านะครับปิด เลขซอง เดี๋ยวไปต่อสายด่วนกัน แคปไว้เลยนะแคปไว้เลย นับหนึ่งถึงห้าครับนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอเคนะครับแคปไว้เลย โอเค อ่ะ ต่อไปเลยครับสายด่วน เอาสายด่วนไปเลย สายด่วนรัฐบาลนะครับสายด่วนรัฐบาล สามสิบธันวาคมสองห้าหก สี่นะครับนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเป็นหก หกห้าแล้วนะครับ สายด่วนนะครับแนวทางประจำวันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับสายด่วนงวดนี้เป็นเลข คู่นี้ครับ หกสองสองหกครับ หกสองสองหกจ้ะ สายด่วนนะ ใช่ครับอ่าเลขทูบเลขทูบจุดไปแล้วนะครับเก้าเจ็ดเจ็ด เลขทูบจุดไปแล้วเก้าเจ็ดเจ็ดครับสายด่วนหกสองสองหกนะอย่าลืมกลับนะ นะสำหรับท่านใดที่เลขคู่นี้โดนใจถูกใจนะหกสองถ้าไม่มีเอาเก้าสองไปเล่น หกสองถ้าหกสองไม่มีนะหกสองดังเอาเก้าสองไปเล่นถ้าเก้าสองดังนะไม่ต้องกลับเลยเอาหกสองแทน นะ โอเคนะครับสายด่วนแนวทางประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ครับแนวทางสายด่วนหกสองสองหก หกสองสองหกนะครับ ได้แล้วพิมพ์ขอบคุณมาเลยนะทุกคน นะเอาตรงเลยก็ได้ครับเอาตรงเลยก็ได้ถ้าเก้าสองมันดัง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันใดดังบ่ดังผมก็บ่หูนะครับแต่สายด่วนเขาให้มาแบบนี้ผมจำเป็นต้องให้แบบนี้ นะครับว่าแบบว่าสายด่วนมาอีกจังหนึ่งนะครับผมให้อีกจังหนึ่ง <laughs> นะครับเนาะเพราะว่าสายด่วนมันจะมาเลขอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เขาให้มาสิผมก็ผมก็มีหน้าที่นะครับปล่อยต่อพี่น้อง นะ หกสองจ้าหกสอง